สวัสดีค่ะพบกับมัสซีนะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะมัสซีก็นำเพลงพวงมาลัยมาฝากนะคะเพลงพวงมาลัยเป็นเพลงจังหวะรำวงที่ใช้ในการแห่พวงมาลัยของเหล่าบรรดาลูกเสือเนตรนารีนะคะที่ทำกิจกรรมรอบกองไฟค่ะ เรามาฟังเพลงกันเลยนะคะ โอจะพวงมาลัยจะลอยไปคล้องใครกันแน่ โอจะพวงมาลัยจะลอยไปคล้องใครกันแน่ รักใครชอบใครจริงแท้อ้อยแน่สักรายอย่ามัวลอยตามลมให้ก็ดมดอมสิ้นกลิ่นหอมแล้วนายอย่ามัวลอยตามลมให้ก็ดมดอมสิ้นกลิ่นหอมแล้วนายยามนั้นเจ้าจะอายก็ไม่อยากดมเด็ดจะโยนทิ้งไปอยากเป็นหงส์เหินหาวอยากเป็นดาวเลิศลอยวิไลอยากเป็นหงส์เหินหาวอยากเป็นดาวเลิศลอยวิไลอยู่ที่บ้านไม่ชอบใจหนีมาอยู่ใครไม่บอกใครเลยเอ้ยโอ ละนายโอละนายหน่อยเอ้ยเออ เออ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  โอจะพวงมาลัยจะลอยไปคล้องใครกันแน่ โอจะพวงมาลัยจะลอยไปคล้องใครกันแน่ รักใครชอบใครจริงแท้อ่อยแน่สักรายอย่ามัวลอยตามลมให้ก็ดมดอมสิ้นกลิ่นหอมแล้วนายอย่ามัวลอยตามลมให้ก็ดมดอมสิ้นกลิ่นหอมแล้วนายยามนั้นเจ้าจะอายเขาไม่อยากดมเด็ดจะโยนทิ้งไปอยากเป็นหงส์เหินหาวอยากเป็นดาวเลิศลอยวิไลอยากเป็นหงส์เหินหาวอยากเป็นดาวเลิศลอยวิไลอยู่ที่บ้านไม่ชอบใจหนีมาอยู่ใครไม่บอกใครเลยเอ้ยโอ ละนายโอละนายหน่อยเอ้ยเออ เออเออเออ เออ นะคะสำหรับเพลงพวงมาลัยนะคะเป็นเพลงที่มีจังหวะสนุกสนานนะคะรำวงกันสนุกเลยทีเดียว ใครที่เข้ามาในช่องนี้นะคะอย่าลืมนะคะมัสซีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องมัสซีด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้มัสซีก็ขอลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ